สวัสดีครับพี่น้องขอเชิญฟังคำพยานนี้นะครับฟังดีๆนะครับผมเชื่อเลยว่าพระเจ้าจะทรงตรัสกับพี่น้องและพี่น้องจะได้มารู้จักพระเจ้ามากขึ้นและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแซงนะคะ อยู่ที่คริสตจักรสายธรรมพระพรนะคะ เริ่มต้นเลยจริงๆแล้วแซงโดนหลอกมานะคะเพราะว่าแฟนเนี่ยจะมา คุยธุระที่คริสตจักรซึ่งเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเราจะมาคริสตจักรหรอกค่ะพี่เขาบอกว่าให้มาวันอาทิตย์ตอนเช้า และพอเรามาที่คริสตจักรเนี่ยเราก็ งงๆแต่เขาก็บอกว่า ให้รอจบ service ก่อนนะ เราก็รอจนจบ service ค่ะแต่ก่อนที่จะจบ service เนี่ยเขาก็ให้เราออกไปรับเชื่อ เราก็ไปรับเชื่อแบบงงๆเช่นกันค่ะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าเราก็รับเชื่อตั้งแต่วันนั้นแซงก็ไม่ได้มานะคะคริสตจักรแต่ว่าแฟนยังคงต้องคุยธุระกับพี่คนนี้คนเดิมอยู่ตลอด เป็นระยะเวลาประมาณเป็นเดือนนะคะที่เขามาคริสตจักรเขาก็ตัดสินใจที่จะเชื่อพระเจ้าจริงๆจังๆเพราะว่าเขาบอกกับเราว่าคำสอนของอาจารย์ปาเนี่ยดีมากคำสอนพวกนี้ เขาเป็นประโยชน์กับการที่เขาใช้ชีวิตประจำวันในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่มาค่ะเพราะเราขี้เกียจตื่นเช้าแต่ว่า อยู่ดีๆแฟนก็อยากที่จะประกาศนะคะกับเราและประกาศหลายครั้งทุกครั้งที่ประกาศทะเลาะกันค่ะทะเลาะกันจนกระทั่งเราบอกว่า ถ้าเกิดว่ายอมย้ายโบสถ์ เราก็จะไปด้วยเลยเพราะเราไม่อยากให้เขายึดติดกับที่เดิมๆหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าพระเจ้าดีจริงไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะณวันนั้นเราก็ ไม่สนใจค่ะปฏิเสธพระเจ้าแต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะผ่านระยะเวลาผ่านไปนานอยู่เหมือนกันเป็นปีอะค่ะเราเริ่มเห็นชีวิตเขาเปลี่ยน ชีวิตของแฟนเราเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะการงานทัศนคติหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตของเขาอะนะคะจากคนที่เขาใช้ชีวิตเป็นคนวัยรุ่นทั่วไปจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยเขาไม่เคยตื่นเช้าเลยแต่จะมีวันอาทิตย์วันเดียวค่ะที่เขาตื่นเช้าเราก็เอะใจแล้วมันมีดีอะไรเขาถึงได้ มา โบสถ์บ่อยๆเราก็ คนอย่างนี้ยังเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะคือชีวิตของเขาเปลี่ยนได้ชีวิตของเราก็เปลี่ยนได้เราก็เลยตัดสินใจบอกเขาว่าเราอยากจะรู้จักพระเจ้าเราจะลองไปโบสถ์ดูเราคิดในใจกับตัวเองว่า ถ้า ดีก็ดีไม่ดีเราก็แค่ออกก็แค่นั้นค่ะแต่ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเพราะว่า ชีวิตเขาดีขึ้นเราเห็นถึงว่าเขามีความสุขมีสันติสุขใช่ไหมคะเราก็อยากจะเป็นคนที่มีแบบนั้นบ้างเราก็เลยตัดสินใจที่จะมา ตั้งแต่วันนั้นนะคะจนถึงวันนี้ก็7 ปีแล้วค่ะที่ตัดสินใจรู้จักพระเจ้า ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะในเรื่องของนิสัยใจคอก่อนเลยก็คือจากคนอารมณ์ร้อนเนี่ยก็อารมณ์ใจเย็นลงการขับรถก็จะดีขึ้นการตอบสนองกับผู้คนที่พูดกับเราเนี่ยก็จะดีขึ้นแล้วในเรื่องของการให้อภัยด้วยเช่นกันค่ะการให้อภัยเนี่ยคือเราเป็นคนที่โกรธแล้วถ้าเกิดว่าทะเลาะกับใครแล้วเราไม่สนใจก็โกรธก็โกรธไปไม่เป็นไรก็ไม่ต้องคุยกันแต่ตั้งแต่เรามารู้จักพระเจ้าเนี่ยเราคุยกับคนที่เราทะเลาะโกรธ แล้วก็กลับไปเป็นเพื่อนกันได้อย่างอัศจรรย์นะคะซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยค่ะจากชีวิตเดิมเนี่ยที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะก็คือแซงเนี่ยเป็นคนกลัวเรื่องการบนบานศาลกล่าว การบนบานศาลกล่าวเนี่ยทำให้ เรารู้สึกกลัวเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราขอแล้วเราก็ต้องให้เขากลับถ้าเราได้ แต่ทีเนี้ยพอเรา รู้สึกว่าเรามีความกลัวเราก็เลือกที่จะไม่ขอค่ะเราเลือกที่จะปฏิเสธการขอไปเลยนานๆทีจะขอแต่ถ้าขอแล้วก็ต้องจำให้ได้ว่าจะต้องไปคืนเขาด้วยอะไรเพราะถ้าเราไม่คืนเนี่ยเรากลัวเราจะโดนอะไรกลับมาเราคิดอย่างนี้อยู่เสมอเลยนะคะแต่พอเรามารู้จักพระเจ้าเนี่ยเอ้ยพระเจ้าเนี่ยให้กับเราทุกอย่างฟรีๆเราสามารถที่จะพูดกับพระเจ้าขอกับพระเจ้าได้ทุกเรื่องโดยที่เราไม่ต้องกลัวสิ่งเหล่านั้นเลยค่ะว่าแบบขอไปแล้วแล้วเราได้เราต้องไปจ่ายคืนไหมเราต้องไปทำอะไรคืนเขาไหมซึ่งเรา ความกลัวต่างๆเหล่านั้นนะคะหมดไปจนทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสันติสุขเรามีความสุขในการดำเนินชีวิตมากขึ้นเพราะว่าการที่เราปราศจากความกลัวเนี่ยเราก็สามารถทำทุกสิ่งได้ใช่ไหมคะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะแซงรู้สึกว่า พระเจ้าเนี่ยให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีขึ้นความสัมพันธ์กับแฟนก็ดีขึ้นความสัมพันธ์กับเพื่อนก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะก็มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเพราะว่าเราเป็นคนที่ให้อภัยได้ง่ายขึ้นใจเย็นขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีอะค่ะต่อให้เรามีเงินทองมากมายหรือทรัพย์สมบัติมากมายแต่เรายังมีความกลัวเรายังปราศจากสันติสุขอะค่ะสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหมคะแซงก็เลยคิดว่าพระเจ้าเนี่ยแหละค่ะเป็นคำตอบที่เราหามานานและเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้ามอบให้นะคะเป็นสิ่งที่สวยงามอะค่ะที่แซงอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสกับตัวเองนะคะในการที่จะตัดสินใจเชื่อพระเจ้านะคะ ในแมทธิวนะคะบทที่7ข้อ7ค่ะจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านค่ะพระเจ้าเป็นคำตอบในชีวิตแซงนะคะพระเจ้าก็เป็นคำตอบในชีวิตของคุณได้เช่นกันค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบผมเชื่อเลยว่านะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากและพี่น้องได้รับการหนุนใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่มีพระคุณมีการอัศจรรย์และพระเจ้าอยากจะทรงช่วยให้เราหลุดพ้นจากความบาปหลุดพ้นจากคำสาปแช่งจากโรคภัยไข้เจ็บจากหนี้สินความยากจนความล้มเหลวและจากนรกบึงไฟ อยากหนุนใจให้พี่น้องต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตของพี่น้องนะครับพระเยซูมาเกิดในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์และพระองค์พิสูจน์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์บังเกิดมาจากหญิงพรหมจารีมีคำพยากรณ์เรื่องเกี่ยวกับพระเยซูมาบังเกิดและชีวิตของพระเยซูมากกว่า300ประการแล้วมันก็เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับพี่น้องและพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตเพื่อไถ่บาปให้แก่เราและ3วันต่อมาหลังจากที่พระองค์ถูกฝังไว้ในอุโมงค์พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายเดินอยู่บนโลก40วัน40คืนและมีคนมากกว่า500คนเห็นพระองค์พิสูจน์ว่าพระองค์ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาพระองค์ไม่ใช่ผู้นำทางศาสนาพระองค์เป็นพระเจ้าและพระองค์บอกว่า ไม่มีผู้ใดสามารถกลับไปสวรรค์ไปพบพระบิดาคือพระเจ้านอกจากทางของพระองค์ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องให้ต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตและกลับใจจากความบาปอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นพระเจ้า และจอมเจ้านาย พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ลูกจะเดินตามพระองค์ รับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า เอเมนโอ้แสดงความยินดีด้วยครับที่พี่น้องตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรนำทางปกป้องสอนเจิม และจัดสรรหาให้พี่น้องนะครับขอเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนตอนต่างๆชุดต่างๆนะครับฟังคำสอนเหล่านั้นนะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ